กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่พบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี เหมือนเดิมพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่พี่อะไรเบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะพี่ครับ นี่อย่างที่นี่ครับพี่มีดผ่าหวายหรือมีดตัดหวายครับพี่ มีดตัดฝังลูกนิมิตครับ นี่สวยนะพี่นะ ใบมีดเก้านิ้วนะครับพี่สวยมากครับพี่มีดหมอนะ นี่ครับลงมุกครับพี่ฐานลงมุกครับด้ามลงมุกครับยาวถ้ารวมทั้งด้ามด้วยยาวสิบสี่นิ้วพี่ น่าเก็บนะครับพี่พิธีใหญ่นะพี่นะนี่นี่ออกวัดกรุงเทพนะครับพี่ นี่ครับออกคันนายาวครับพี่ เนี่ยครับ วัดบุญศรีครับมุนีกรครับพี่คันนายาว ปีสองห้าสี่ห้านะครับพี่ ยุคนั้นเกจิดังไปร่วมปลุกเสกเพียบเลยพี่นี่ครับ เนี่ยอาทิเช่นเลยพี่นะ นี่ครับ หลวงปู่เพิ่มวัดป้องแก้วครับพี่หลวงพ่อรวยวัดตะโกครับ นี่ครับ หลวงปู่ขาว อ่าหลวงปู่ทิมวัดพระขาว อย่างเงี้ยครับพี่อาจารย์ออสวัดสายไหม รวมเกจิดังนะพี่ร้อยแปดยุคนั้นนะพี่โอ้โหสุดยอดครับพี่ นี่ นี่ครับ เก่ามากครับพี่ นี่มีพ่อรวยด้วยนะ พ่อรวยเสกนะครับปู่เพิ่มวัดป้องแก้ว นี่สุดยอดครับพี่อาจารย์ออสวัดสายไหม ที่จำไม่ที่พอจำได้นะพี่นะ ปู่ทิมวัดพระขาวอย่างเงี้ย เนี่ยครับยอด พี่สามพันห้าฝังมุกอย่างสวยเลยพี่ ออกจากวัดเป็นหมื่นนะพี่นะ เฉพาะห้านิ้วก็เป็นหมื่นแล้วพี่ออกจากวัดอะ พี่ดูครับ มุกยังสวยเลยพี่ สามพันห้าร้อยบาทครับ เหมาบ้านมาได้พี่โคตรน่าใช้เลย อ่า ยุคนั้นยุคนั้นวัดนี้มีจตุคามด้วยนะพี่ถ้าจำไม่ผิดอะ เฮ้ย อาจารย์อ้อยเป็นเจ้าพิธีอะจตุคามถ้าจำไม่ผิดนะ พี่นี่นี่ สวยมากครับพี่ สวยนะครับพี่พี่ดูรอยตัด แบบนึงนะพี่นะ จะซูมให้ชัดก่อนนี่รอยตัดเห็นไหม นี่ หลวงพ่อโตวัดบางพีครับพี่ สองสี่เก้าแปด อย่างสวยเลย อย่างสวยเลยพี่ หกร้อย นี่ พระปิดตาเนื้อสำริดเงินครับพี่อันนี้สายใต้นะ นครนะพี่ นี่มีดอกจันครับ หกร้อยครับพี่องค์ละหกร้อยนะพี่นะพี่ถ้าโอนเงินสดส่งฟรีปลายทางบวกห้าสิบพักเครื่องนะครับถ้ามีดปลายทางบวกหนึ่งร้อยนะ นี่พ่อท่านเขียวโอ้โหพี่นี่ วัดทรงมนต์นะ สวยนะครับ พ่อท่านเขียว หกร้อย หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินครับเนื้อปากก้า นี่ ได้มาใหม่นะ หมดแล้วนะพี่ได้มาใหม่เนี่ยเหลือสุดท้ายแล้ว นี่ครับถ้าปากก้าขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเนื้อปากก้าครับ เขาจะเล่นหาแพงกว่าทองแดงครับพี่ทุนแพงกว่า เจ็ดร้อย เหรียญหล่อโบราณพี่ หลวงปู่ไข่วัดเชียงเรียนครับนี่สวยมาก หกร้อยพี่ครับฝากช่องน้องนับดาวด้วยนะ นะพี่นะนับพระเครื่องด้วย สองช่องนี้ขายจริงส่งจริงพี่ นี่พี่ดูเหรียญพ่อแดงพี่ดูครับนี่สวยมาก นี่เหรียญนี้นี่เหรียญหลวงพ่อแดงพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาไม่ได้อิฐโอ้โหอย่างสวยเลย หกร้อย นี่ เจ้าสัวงาแกะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ใส่สลับทองฝั่งเพชร ทองอิตาลี พี่ดูแกะมือนะเนี่ยฮะเจ้าสัวงาแกะ มีจานหลวงปู่บุญครับ แล้วเก้าร้อยพี่องค์นี้เก้าร้อยสวยแค่ตลับก็ไปสี่ห้าร้อยพี่ตลับอะ แล้วก็นี่ครับ ขวัญถุงหลวงพ่อทาบ สวยเลย หกร้อย เหรียญขวัญถุงพี่พ่อทาบหายากนะ หายากนะบอกไว้ก่อนหายากจริง หล่อโบราณครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานี่สวย นี่ครับ หกร้อยครับพี่พักเครื่องเก็บปลายทางเรามีนะนะปลายทางเราบวกห้าสิบบาทโอนเงินสดส่งฟรี โอ้นี่ครับเดือยงูเหลือมครับนี่เก่าๆเลยแช่น้ำมันจันทร์ นี่เป็นงูเหลือมตัวเล็กอะพี่ นี่แต่มีเดือยไหมเห็นพี่เห็นเดือยไหม หายากของของดีเลยเนี่ย เป็นเดือยเล็กๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ย แช่น้ำมันจันทร์ไว้เนี่ยหกร้อยเอาหกร้อย อย่างนี้ตะกรุด ตะกรุด นี่ลายธงชาติเก่าๆเลยนี่พี่ดูดิไปดูนี่พี่ดูอ้วนในเห็นไหม สามกษัตริย์นะ หลวงพ่อทบวัดชุนแดนพี่ นี่พี่ดู หกร้อย อันนี้หกร้อยกว่าพี่เนี่ย เนี่ยผงยาแถมถักเชือกด้วยเก่าๆเลยห้อยได้ห้อยได้ เนี่ยห้อยได้ห้อยได้เลยตะกรุดบุบุญวัดกลางบางแก้วเนี่ย มีจานด้วยนี่เห็นไหม จานมือหลวงพ่อสวยมาก เนี่ยเอาหกร้อยครับพี่ ขึ้นคอด้วยเลยเนี่ยเขาถักมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยสวยด้วย นี่แล้วก็มีดมีดพระกลวยพี่ มีดปากกาเนี่ยใครหาอยู่นี่รีบเอาเลยนะเนี่ย หายาก มีดปากกาพระกลวย มันใช้งานได้จริงนะพี่นะพี่ติดกระเป๋าเหน็บกระเป๋าได้เลยเนี่ย แล้วใบมีดเก่านะของเก่าของโบราณนะพี่ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย พี่ดูอักขระเลขยันต์เนี่ย หมูสุ่ม หนัด นี่โอ้โหซูมกว่าจะชัดได้พี่ดูดิ พี่ดูดูชัดๆ หลวงพ่อกลวยชุดตินทโลแห่งวัดบ้านแคครับพี่มีดปากกา นี่ทรงปากกาแบบใช้แบบปากกาเลยพี่เหน็บหน้าอกไปทำงานได้เลย นี่ เครื่องรางชั้นดีเลยพี่แคล้วคลาดชั้นหนึ่ง ผีสางนางไม้ไม่ต้องกลัว น้ำเมตตามหานิยมชั้นหนึ่ง เนี่ยพี่ มาพันสองพอพันสอง น่าใช้มีดปากกาพี่ มีพร้อมถุงวัดเดิมๆเลยนะ ก็ใส่มาแบบเนี้ย เฮ้ยน่าใช้น่าใช้ พี่ครับ เนี่ยผมมีพัดจังหวัดกาญจนบุรีอะพี่แต่ผมจำชื่อไม่ได้ เนี่ยครับวัดหนองหญ้าไซหรือวัดหนองหญ้าป้องนี่แหละแต่เขาเล่นหากันนะ เขามีหลายพิมพ์อ่ะอันนี้เป็นพิมพ์เล็ก เนี่ยหล่อโบราณผมจำชื่อไม่ได้ครับ ครับพี่เนี่ย จำชื่อไม่ได้พี่วัดกาญจนบุรีเขาเล่นหากันนะพี่เนี่ย นี่สวยนะลมดำที่สวยเลยเนี่ย ใครอยู่เมืองกาญน่าจะรู้จักนะ เขาเล่นหากันนะพี่แต่ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆพระดังอยู่นะ วัดหนองยาป้องหรือวัดหนองยาไซอะไรสักอย่างเนี่ยพี่กาญจนบุรีครับ แต่พระเมืองกาญง่ายๆพี่ เก่าสวย ตรงนี้เจ็ดร้อยบาทพี่หาโคตรยากเลยนึกชื่อไม่ออกจริง แต่ว่าพระดังพี่ดังมาก โอ้หนุมานลงทองนี่ลิงจับเข่า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พี่ดูหาเนี่ยหายากนะ พี่ ปู่ทิมนะเนี่ยฮะ ไปดูความเก่าของไม้ก่อน นี่ไม้มงคลนะหลวงปู่อะ เสกคาถา นะพี่นะ น้ำท่านนะเสกคาถาและรดน้ำทุกวันนะพอได้ที่แล้วเขาก็เอามาแกะนะ ปลุกเสกเป็นเครื่องรางของขลัง นี่ รักพุทธซ้อนนี่พี่ดูนี่ แล้วแกะได้สวยงามมาก ลงทองเก่าๆมีโค้ดเลขสาม นี่แกะลึกเลยโค้ดเลขสาม สุดยอด เก่าครับพี่ สวยมาก เก่าถึงยุคทันท่าน ดูสบายตาดูง่าย นี่ครับ ศิลปะช่างสวยงามเหลือเกินพี่ และเก่า ตัวนี้เอาหกร้อยบาท นี่หล่อโบราณหลวงพ่อแววพี่ พระยุคเก่าเมืองพิจิตร คมมากสวยมากหลวงพ่อแวว หล่อโบราณที่สวยเลยนะพี่หลวงพ่อแววนะเนี่ย หลวงพ่อแววครับ สวยครับพี่หกร้อย พี่หลวงพ่อกวยชุดจินทโลครับ สวยสุดๆ เก่าเลยไปดูข้างเลยเก่าๆ ปีศูนย์กว่าเนี่ย อ๋อ พูดผิดพี่พ่อท่านขายออกวัดธาตุน้อยเออ โอ้ยแล้วก็เป็นหลวงพ่อกวยเนาะหน้าเหมือนหลวงพ่อกวยเลย พ่อท่านขายครับออกวัดธาตุน้อยปีศูนย์กว่า เออเนี่ยสวย หกร้อยหกร้อย อืมสวยมาก เสือหลวงพ่อวงครับ เสือหลวงพ่อวงพี่ นี่ยันเต็มเลยหลวงพ่อวงหลวงพ่อวง หกร้อย พี่ เขาต้นมีคนถามว่า ไม่เห็นมีพระรอดมั้งเลยอ่ามาแล้วพระรอดพี่ดู หนึกนุ่มสีพึ่งหนึกในเขาว่ากันนะ ไปดูก่อน แห้งๆแต่หนึกนุ่ม คิกุยังมีอยู่เลย ลาลักก็มีขึ้นอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูนะมาถึงพิมพ์ใหญ่มีเส้นน้ำตกไง พี่ดู เนี่ยเส้นน้ำตกขึ้นแทงลงมาเห็นไหม กระจายเลยเส้นน้ำตก นี่ ไปดูความเก่าความแห้งเลย ลาลักขึ้น เนี่ยเนื้อดินสกุลลำพูนพี่ ดูง่าย เห็นไหม นึกถึงพระเปิมมาพี่ นะพระเปิมก็ส่วนมากก็จะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยพระเปิมพระคง ที่เคยเห็นเซียนใหญ่เขาเล่นหากันนะ แต่ผมก็ไม่ใช่เซียนนะพี่ ผมเป็นเซียน นี่ สวย นี่ โอ้โหพี่สวยและแห้ง แต่หนึกนุ่ม แกร่ง หกร้อยโอ้ราคานี้หกร้อยบาทครับพี่และมีผงสุพรรณพี่ ผงสุพรรณนะพี่ดูก่อน หืมพี่ผมตีกล้องให้ดู พระผงสุพรรณโอ้โห นี่ ลาลักขึ้นบานเลยเนื้อละเอียดยิบเลย มีมีเม็ดสามเม็ด อกเป็นงวงช้าง มีแร่มะขามไม่เห็นด้วย เม็ดแร่เก่าๆเนี่ยลาลักขึ้น รอยตัด ดูด้านหลังสักหน่อยโอ้โหพี่เนื้อละเอียดยิบ เขาว่าต้องดินกองพี่ นี่เนื้อต้องดินกองเป็นผง ผงสุพรรณเนื้อดินกอง นี่อ่าดูนะแป๊บหนึ่งนะ ดูหลังก่อน ดูข้าง ดูหน้า หกร้อยราคานี้เย้าใจ ราคานี้เย้าใจหกร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดพี่ชอบพี่โทรพี่ แอดไลน์มาได้นะพี่นะพี่ แล้วก็นี่ พระสมเด็จจิตรลดาพี่พร้อมกล่องเลย นี่ครับ อย่างสวยนะพี่นะพี่ดูองค์พระก่อน ได้มาใหม่ นี่ ในหลวงเททองนะผสมเรซินนะ ทุกรุ่นต้องผสมเรซินและจะมีมวลสารพี่ดูครับ สวย พระสมเด็จจิตรลดา สวยมาก งทองทองโคตรเก่าเลยพี่ถึงยุคเลย นี่ครับ นี่ครับกล่องสวยๆเลยพี่พร้อมกล่องเลยพี่ เนี่ยพันเดียว หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทพร้อมกล่องสวยมาก ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกครับพี่ผมมีเขี้ยวหมูตันพี่ จับเงินนะ ได้มาแบบเนี้ย คุ้มเงินไว้ คุ้มเงินไว้ ได้มาแบบเนี้ย เอาหกร้อย หกร้อยบาทครับพี่ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกครับพี่โอ้พระมีเยอะพี่ยังไลฟ์ไม่หมดเลย เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับพี่